โอเคครับสวัสดี
เริ่มละ
โอเคครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Survival ในเซิร์ฟอะไร
ในเซิร์ฟ MP เชียอะไรวะจำไม่ได้โอ้ยเดี๋ยว
ช่างแม่เล่นเลยมาเล่นอัดเล่นๆนะครับ ตอนนี้
MC-SERVER FREE โอเค
โอเคครับ มาเล่นมาเริ่มเล่นกันเลย อัดเล่นนะครับ ตอนนี้ เซิร์ฟนี้คือบินได้แต่ต้องเสียตังค์5,000ใช่ไหม
ใช่ ไหนเอ็งอยู่ไหน
ข้างบน มา
เขาวางของเขาแล้วนะ
อืม อืม
เดี๋ยวทำขวานเพชรก่อนแป๊บหนึ่ง พอดีเรามีของเพชรอ่ะนะ
เยส อ๋อ
พอดีเรามีเพชรอ่ะนะ
ตอนนี้ ก็มีนี้ มีเนื้อสองมีวู แล้วก็มีโปรเทค เพชรนะครับ ส่วนตัวผมที่ชื่อนี้ก็ APC 9ก็ต้องเกียนบินนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในชีวิต
เพื่อความสะดวกกันนะ
มา
ไปกัน อยู่ไหน
มา
เฮ้ย นี่ เกมมานี่
ไหนวะ
เกมทีพี สร้างตรงนี้โอเคป่ะ สร้างตรงนี้โอเคไหม
แต่มันไม่มีนั่น
พอ
ไม่มีบล็อก
ดีพวกเราก็จะมีสตาฟคนหนึ่งมาช่วยแต่เขาไม่ใช่ game mode นะ
แน่ใจนะ
แน่ ไม่เชื่อคุณลองไปตบเขาในโลกเอนเตอร์ดูก็ได้ครับ
มีเฝ้าลายสาม เนี่ยได้เนื้อมาแล้วหนึ่งอัน
แต่ว่า staff มันจะ
เยี่ยบิช
staff ถ้าจะได้ game mode ต้องเอาจากแอดมินก่อนนะโซนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็น เหี้ยอะไรนะครับ
เอ้ยเอามาบ้างดิเอาบล็อกมา
ต้องขอ ด้านล่างเช็คเกมขอบล็อกหน่อย จะช่วย เอ็มเผาอะไรอ่ะ
เนื้อ มา ได้ครับ
มีบล็อกอะไรให้เขาช่วยกันบ้าง รู้สึกว่าเขาจะสร้างเป็นเรือเขาจะสร้างคนเดียวนะ ผมหมดแล้วครับ ก็คุณมีบล็อกอะคนในเกมอะ คนในเกมครับ
ครับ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 
วางจุด spawn นะครับ
ครับครับครับ
วางจุด spawn หรือ แบบวางเป็นแบบเนี้ย พอดี คุณสตาฟเขาไป
ครับครับครับ
หาบล็อกแป๊บหนึ่งนะครับ
โอเคนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้จะได้อัพเร็วๆและจะได้ดูกัน
หา
เบอร์นะครับตอนนี้ บ๊ายบาย
แล้วจะสร้าง part 2ในเกม